สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่สำนักงานวิจัยการแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับซึ่งตรงนี้เราจัดทำห้องหรือสถานที่ไว้สำหรับผู้ประกอบการนะครับหรือนักวิชาการนักวิจัยสนใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อขออนุญาตขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเค อ่ะพามาดูครับห้องแรกอ่ะห้องปฏิบัติการวิจัยทั่วไปควบคุมคุณภาพสมุนไพรหนึ่ง
ค่ะ
น้องเจนน้องเภสัชครับน้องเจน
ห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องที่ใช้ ระบุเอกลักษณ์ตัวสมุนไพรกับตำรับยาค่ะห้องนี้ก็จะมีสองเครื่องค่ะหมอไปดู
เครื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นเครื่อง HPLC ค่ะ
HPLC
ค่ะ
และอีกเครื่องหนึ่ง
เครื่องนั้นเป็นเครื่อง HPTLC ค่ะก็จริงๆสองเครื่องนี้หลักการทำงานก็คือจะต่างกันแต่ว่าวัตถุประสงค์จะคล้ายๆกันค่ะคือสามารถระบุเอกลักษณ์ได้หาปริมาณสาร
ระบุเอกลักษณ์เป็นยังไงอ่ะเอกลักษณ์สมุนไพรเนี่ย
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์มันตัวบุคคลอย่างเงี้ยนะ pattern รูปแบบคนเนี้ยคือเป็นอย่างเงี้ยเอกลักษณ์แบบนี้สมุนไพรนี้ก็ต้องถ้าตำรับเดียวกันก็ลักษณะ pattern ต้องเหมือนกัน
ก็คือพืชหนึ่งตัวหรือตำรับ
ครับ
ยาแผนไทยหนึ่งตำรับอะค่ะก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเหมือนที่ผอ.
ถ้าไม่ปลอมปนเนาะ
บอก ใช่ค่ะ
แปลว่าเราก็สามารถว่าเราจะดูตรวจสอบว่าเอ๊ะเหมือนกันหรือเปล่าแต่ละล็อตแต่ละบริษัทเราก็มา run
ใช่ค่ะ
HPLC
ได้ค่ะ HPTLC ก็ได้เหมือนกัน
มันแตกต่างกันยังไงนะ
อันนี้ก็คือจะดูคร่าวๆก็จะเน้น
ดูได้เบื้องต้น
ดูได้เบื้องต้นใช่
อันนี้มันละเอียดกว่าตรงไหนที่เพิ่มความละเอียดเนี่ย
อันนี้ก็จะมีความละเอียดมากกว่าแล้วก็ถูกต้องแม่นยำมากกว่าเครื่องที่เป็น HPLC
โอ้แต่อันนี้เอาได้ไวกว่าใช้เวลาไม่นาน
ใช่ ใช่เลยค่ะอันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงอันนี้ก็อาจจะแบบ1 วันเลย
ก็ดูเบื้องต้นได้ว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองแต่จะเป็นอย่างไรถูกต้องแค่ไหนก็ใช้เครื่องนี้
ได้ค่ะ ใช่ว่ามีเท่าไหร่กันแน่เลย
บอกจำนวนได้ด้วย
บอกได้ด้วยค่ะ
อันนี้บอกได้ไหม
บอกได้แต่บอกได้คร่าวๆใช่ไหม
หยาบหยาบอาจจะนี่เช่นความแม่นยำอาจจะที่70แต่นี่อาจจะที่90 อ๋อถ้าเขาส่งสมุนไพรเป็นตำรับมาให้เราดูสามารถมาเช็คที่นี่ได้
ยาว ใช่ใช่ ได้ค่ะข้อมูล
ว่าครบตามตำรับตำราเขียนไว้หรือเปล่า นะครับไม่ใช่ว่าเรากำหนดว่าเป็นรากแต่เรากิ่งก้านใบมาอย่างเงี้ยไม่ใช่แน่นอน
ได้ ใช่ค่ะก็จะขึ้น
เราเช็คได้ปัจจุบันอันนี้หนูสนใจที่จะศึกษาของ
เส้นค่ะ
ยาทาปลาเส้นนะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของโรงพยาบาลนะสำนักวิจัยการแพทย์แผนไทยพยายามจะควบคุมคุณภาพของยาที่อยู่ในบัญชียาโรงพยาบาลทั้งหมดตรงนี้อะไรนี่ใช่ไหมทั้งเช็ดเนี่ยเป็น
ขึ้น
pattern ของมันเลย
ใช่ค่ะต้องใช้ทั้งหมดเลยมันก็จะมี step 1 2 3 spot แผ่นที่นี่แล้วก็ develop แผ่นที่นี่แล้วก็ไปสแกน
อ๋อ จุดแผ่นนะหยอดสารหยอดตำรับยาไปที่ละลายใน
ใช่
solvent ต่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่นั้นก็ follow ตาม SOP เนอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราจะคิดอะไรขึ้นมาใหม่นี่จะมาจากเครื่องอะไรลูก
อ่า อันนี้เป็นตำรับยาหอมค่ะ
ตำรับยาหอมใช้เครื่อง
อันนี้
HPTLC
HPLC ค่ะ
ครับผมนี่ pattern แล้วก็เรียกว่า
เป็น fingerprint
fingerprint นะฮะออกมาเป็น pattern อย่างเงี้ย ถ้าตำรับเดียวกันมันจะขึ้นเหมือนกันเราจะตรวจสอบดูว่าผลปลอมหรือเปล่าก็จะดูได้แล้วนะครับห้องที่2เป็นห้องตรวจเชื้อจุลินทรีย์แต่ว่าตอนนี้เราจะปรับปรุงเป็น
เป็นห้องทดสอบพิษกับฤทธิ์ค่ะ
ทดสอบพิษกับฤทธิ์
ใช่ ค่ะเครื่องนี้กำลังมา
ตอนนี้อยู่กำลังเซตห้องหมดเลย
กำลังเซ็ตห้องค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะได้ new สำนักงานวิจัยการแพทย์แผนไทยใหม่นะอันนี้เข้ายังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นตัว Microplate Reader ค่ะที่หลังจากทดสอบแล้วเนี่ยก็จะมาดูว่ามันมีพิษเท่าไหร่มีฤทธิ์มากน้อยแค่ไหนก็คือจะถูกหยอดเลยเนี่ยค่ะ
ครับ
96 well plate นะคะแล้วก็
เราหมายถึงทำเป็นสารสกัดมาก่อน
ใช่ค่ะทำเป็นสาร
หลังจากผ่านห้องนู้นมาแล้ว
ใช่
แล้วมาทำเป็นสารสกัด
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับหยดลงไปตาม SOP เนอะแล้วก็ใส่ไปในนี้
ทีนี้เรา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
และเทียบเคียงกับค่ามาตรฐาน
ใช่ค่ะ
อ๋อสมมติว่าเราอยากทดสอบเรื่องแก้ปวด
อ่า
อาจจะสารไดโคลฟีแนกแล้วก็เทียบมีไดโคลฟีแนกกับตัว
อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตำรับเรา
แล้วก็เทียบกัน
ใช่
แล้วมันจะขึ้นยังไงครับ
มันก็จะขึ้นเป็นกราฟขึ้นมาเขาจะเรียกตัวพวก IC50 นะคะก็คือพอเป็นกราฟปุ๊บเราก็จะรู้ว่าจุดที่มันแบบให้ผลที่มันเป็นฤทธิ์ anti-inflame ต้องใช้สารสกัดกี่มิลลิกรัมทีนี้มันก็จะถูก
อ๋อเราก็ dilute เจือจางแต่ละความเข้มข้น
ใช่ค่ะใช่
โอ้มันก็ไม่ยากสิแบบนี้
เนี่ย ใช่อาจจะมันจะยากตรงที่ว่าเราต้องหาได้ว่าในสารสกัดเนี้ยมันจะถูกย้อนไปห้องแรกว่ามีสารสำคัญอะเท่าไหร่แล้วก็จะบอก
มีสารทำการที่ใช้ในการ anti-inflame เนี้ยครับโอ
ใช่ค่ะใช่
้
ก็จะเชื่อมต่อกัน
เพิ่งรู้เหมือนกันต่อไปก็ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนอะก็มาช่วยให้ตำรับยาแผนไทยของเรามีความนะถูกต้องมากขึ้นนี่ห้องตรวจโลหะหนัก อันนี้ตรวจโลหะหนักด้วยเครื่อง
Graphite Flame Atomic Absorption ค่ะหรือ GFAAS ค่ะคนส่วนมากก็จะเรียกเครื่อง
เนี่ย
AA เงี้ยค่ะ
Autonomic Absorption Spectrometry AAS นะฮะเครื่องวิเคราะห์โลหะหนักเช่นตะกั่ว ปรอทแคดเมียมในยาฆ่าแมลงและก็ยาฆ่าหญ้า
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็
นะครับเนี่ยเราสามารถตรวจสอบนี้ได้เลยว่าเกินไม่เกิน นะครับโดยเอาสมุนไพรมาละลายตามมาตรฐานในสารละลายเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ทุกโลหะหนัก
ใช่ค่ะ
ที่เจอเยอะๆเราเคยเจออะไรตะกั่วหรือยังไง
ตะกั่วค่ะเขา
ตะกั่วเยอะที่สุด
ตะกั่วอันดับหนึ่งเจอเยอะสุดก็เลยเป็นหัวข้อแรกที่จะขอรับรอง ISO คือเป็นตะกั่วเนี่ย
โอ้ห้องนี้เราจะขอรับรอง ISO เลยแต่ตอนนี้ก็คือแค่รู้ไว้ก่อนเพราะว่าเราอาจจะยังไม่รับรอง
ประกาศ
ISO 17025 เนาะที่อย.รับรอง
ใช่
นะครับเดี๋ยว next step ก้าวต่อไปต้องควบคุมคุณภาพสมุนไพรนะครับเด็กๆทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรหนูทำอะไรหนู
ควบคุม
เป็นการตรวจสอบเอกลักษณ์ของตำรับ
ค่ะให้น้องลองทำ TLC
เอกลักษณ์ของตำรับ
ครับว่าตำรับเนี้ยมันเป็นตำรับมีสมุนไพรตามนี้จริงๆแล้วก็
ใช้ถูกส่วนถูกต้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับถูกปริมาณ
ครับ
เราก็สามารถเช็คได้กับอันนี้คือตำรา
ครับตำราอ้างอิง
คุณภาพเครื่องยาไทยอ้างอิงของชาตินะครับนี่เราเทียบกับเล่มนี้
ใช่ค่ะ
โอ้น้องเก่งจัง เทียบจากเล่มนี้ถ้ามันผิดเพี้ยนกัน ก็แปลว่าไม่ถูกต้อง
ด้วยถ้าวิธีเราถูกว่าแปลว่า
เอารันมาจาก HPLC ห้องนู้น
เราจะเริ่มจาก TLC ก่อนค่ะเหมือนสกรีนเบื้องต้นเนี้ยค่ะ
เอา TLC ก็ทำในห้องนี้
TLC อันนี้ทำห้องนู้นเหมือนกันค่ะ
เอาห้องแรกเลย
แต่ว่าอันนี้น้องเอาผลมาทำ
อันนี้จะเป็นเตรียมสารละลายครับผมเพื่อเอาสารละลายเนี่ยไปทำ TLC ที่ห้องนู้น
ห้องแรก ใช่ค่ะก็จะสกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในห้องนี้เป็นห้องที่แบบ ใช้ความร้อนใช้ความชื้นเยอะใช่ใช่ค่ะ
เอาห้องนี้ อ๋อแล้วก็ไปรันห้องนู้น
ใช่ค่ะห้องนู้นก็คือเครื่องมือ
อ๋ออันนี้คือเรียบห้องที่เตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆหมดเลย
เตรียมทุกอย่าง ใช่ค่ะ
เตรียมทุกอย่างครับ
เนาะ
ตู้หมดเลย
แล้วก็ไป
ต้มบดอบอะไรนะคะอยู่ห้องนี้หมดเลย
ห้องนี้หมด
เพราะว่าจะเป็นห้องที่สกปรกที่สุดค่ะเครื่องมือก็จะ sensitive หน่อยก็จะแบบไปหน้าตาใสสะอาดแล้ว
โอ้ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็สกัดออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
แล้วถ้าไป
อันนี้ครับ
หยด
อันนี้ครับผอครับอันนี้จะเป็น
นี่อะไรลูก
เป็นสารสกัดของตำรับยาหอมนวโกแล้วก็ตัวจันทลีลาครับ
เนี่ยนะแล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้จันตาลีลา
สกัดในเฮกเซนแล้วก็สกัดในเอทานอลแล้วก็เอาไปต้มน้ำค่ะแล้วก็
ตามคู่มือเขาไว้สกัดทั้งสองวิธี
ใช่ ค่ะ
ใช่
ครับ
เราก็จะเอามาเทียบกันว่าการสกัดแต่ละวิธีเนี่ยมันได้สารอะไรออกมาบ้าง
ไอ้นี่สารเดียวตำรับเดียวกันเหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตำรับอะไรนะ
ยาหอม
ยาหอมน้ำโกดอันนี้ในเอ็กเซน
ใช่
ครับ
อันนี้
ใน
ในเอทานอลครับ
เอทานอลทำไมมันสีเข้มกว่า
สารจะถูกแยกออกเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มหนึ่งคือมีขั้วกับไม่มีขั้วก็เลยต้องสกัดแยกกัน
แอลกอฮอล์มีขั้ว
ค่ะ
เอ็กเซนไม่มีขั้ว
ไม่มีขั้ว
คือถ้าสารที่มันละลายในเฮกเซนได้ก็แสดงว่าสารนั้นอาจจะไม่มีขั้วเหมือนกันมันเลยละลายออกมากับเฮกเซนได้แต่ถ้าสารไหนที่มันสามารถออกมากับเอทานอลได้ดีก็แสดงว่าสารนั้นมีขั้วเหมือนกันมันก็เลยออก
สารที่มีขั้วยกตัวอย่างอะไรบ้างในพืช
อาจจะเป็นพวกกรด gallic acid อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกมาใน
อ๋อ
ครับพวก สารประกอบฟีนอล
เช่นน้ำมัน
ใช่นะถ้าน้ำมันก็จะมาออกใน
อะไรมา
ไม่มีขั้ว
ใช่
อันนี้ก็มีขั้วโอเคต้องเอามาละลายนะนี่แก้ลมแก้เส้นทำยัง
ใช่ ใช่ แก้ลงแก้เส้นเดี๋ยวสกัดไปทำเพิ่มค่ะจริงๆปีที่แล้วทำแล้วแต่ก็เดี๋ยวทำต่ออีกอะค่ะ
ห้องนี้คือห้องตรวจสอบคุณภาพสมุนไพร อีกห้องหนึ่งมันต่างกันยังไงครับพี่
ห้องนี้หมวดพวกเครื่องยาค่ะลักษณะภายนอก
อ๋อตัวนอก
ใช่ค่ะ
ดูว่ามันมีแบบอะไรปนเปื้อนเศษอะไรต่างๆดูลักษณะ
ใช่ ใช่ ภายนอกแล้วก็ภายในก็จะเป็นส่องผงยานะคะจะเป็นกล้องที่พอเห็นข้างนอกเป็น macroscopic ค่ะแต่ว่าถ้า
ถ้าข้างนอก macroscopic นะครับถ้าข้างใน microscopic นะครับ
เอาเป็นไมโคร ใช่
นี่เราดูกล้องดูปากใบ ดูเซลล์ดูผนัง
ใช่
ถ้าเป็นรากเราจะเจอปากใบแปลว่าผลปลอมแน่
ใช่
นะครับมีใบปลอมอย่างเงี้ยเราสามารถดูได้นี่วันนี้เราไม่ต้องคิดอะไรมากเราสำรวจความพร้อมเฉยๆนะฮะว่าเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรที่เรามีเนี่ยเตรียมรองรับนะครับในอนาคตการขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ตามพรบ 2562 ได้หรือไม่อันนี้เรามาเตรียมกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเห็นความว้าวของสำนักงานวิจัยการแพทย์แผนไทยนะครับอันนี้ส่วนของ product แต่ที่จริงเรามีแลบเลือดและก็ห้องที่ใช้ในการทดลองยา ในคนด้วยนะขอบคุณน้องเจนนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะผอขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวเราติดตามความก้าวหน้าในส่วนอื่นๆนะครับวันนี้ก็น่าจะนำเสนอเพื่อเตรียมความพร้อมของสำนักงานวิจัยการแพทย์แผนไทย นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ